สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ เป็นสบู่นะคะล้างจุดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็สบู่ล้างหน้านะคะ ที่พี่นิดใช้เองนะคะ เราก็จะมาแนะนำกันนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนช่วงเย็นพี่นิดก็จะมารีวิวล้างหน้าให้ดูนะคะ ด้วยสบู่วิตซีโซฟแล้วก็สบู่พิงค์เลดี้แต่วันนี้ขอมาอัดคลิปแนะนำก่อนนะคะ ตัวสบู่วิตซีโซฟเนี่ย ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างค่ะนะคะเขาจะมาช่วยผลัดเซลล์ผิวที่แห้งเสียแล้วอะ ให้ผิวเรานะคะ โอ้ยเยี่ยม ให้ผิวเราค่ะ กระจ่างใสนะคะ จากที่มันหมองคล้ำนะ แล้วก็ รักษาสิวอักเสบช่วยให้สิวยุบนะ ลดการเกิดริ้วรอยค่ะนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ นะข้อดีของเขาแล้วก็ลดกระจุดด่างดำจ้ะสำหรับผู้ใดที่อยากให้กระจางนะคะ ก็อยากจะให้ลองใช้สบู่วิตซีโซฟดูอาบน้ำก็ได้ล้างหน้าก็ได้ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะการันตีเลยค่ะเพื่อนๆว่าผิวเราจะเปลี่ยนนะคะ ผิวมันสีใสสีเนียนขึ้นอีหลีจ้ะ ตรงนี้มันบ่มีเสียงนะคะขออภัยค่ะนะคะ มันก็เลยหน้าพี่นี่ก็เลยจะเป็น มองๆเนี่ยจ้ะนะคะ เราก็อยากจะมีมุมที่ดีนะคะ ไว้อัดคลิปเหมือนกันนะคะ ทุกคน <laughs> นะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะคะ สนใจค่ะน้องๆสนใจสบู่วิซีโซฟราคานักเรียนนะคะก้อนละ25 บาทนะคะ เอาไปใช้อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้านะคะ บอกเลยว่า มันตอบโจทย์ มันจะทำให้ผิวเรานะคะ หน้าใสหน้าเนียนหน้าเด็กลงแน่นอนค่ะ25 บาทนะคะ แบบเวลาเลิกงานมาร้อนๆนะคะ อาบน้ำสบายสดชื่นสบายใจค่ะนะคะ25 บาทเองค่ะนะคะ วันนี้นะคะเขาหาขายของสบายใจค่ะนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับไพ่นะคะ สบายใจกว่ากันเยอะได้พี่น้องนะคะ สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ แล้วก็ตัวนี้คือสบู่ Pink Lady นะคะ เป็นสบู่ที่ไว้ล้างจิมิพี่นี่เป็นคนหนึ่งค่ะนะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดจ้ะนะคะ นะคะ ในขณะที่เราตั้งครรภ์หรือหลังคลอดเนี่ย เราก็ไม่สามารถกินยาได้ใช่ไหมเราต้องให้น้ำนมลูกใช่ไหม เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือก Pink Lady อ่ะเพื่อมาไว้ล้างจุดซ่อนเร้นเราให้จุดซ่อนเร้นเราเนี่ยสะอาดนะคะ แล้วก็ให้จิมี่เราอ่ะนะคะ แห้งสบายไม่มีกลิ่น อาการคันหายบางทีมันก็มีบ้างอาการคันในร่มผ้านะคะมันก็คันยุกยิกยิกมันน่ารำคาญเนาะ นะคะ พอใช้พิงค์เลดี้มันก็มั่นใจขึ้นนะคะ แล้วบางทีนานๆทีจะเป็นตกขาวมาเนาะมันล้างแล้วมันรู้สึกมันหายไปอ่ะมานานๆทีมันจะมาทีนึง แบบนี้มันก็โอเคแล้วมันดีขึ้นกว่าที่เราไม่ใช้นะคะ ทุกคนนะคะอยากลองใส่ก็สั่งเอาไปลองใส่ได้เลยจ้าใส่ดีอีหลีฟองเยอะกลิ่นหอมใช้ได้นานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าค่ะที่มาสั่งซื้อสินค้าแล้วก็อุดหนุนสินค้าและพี่นี้นะคะ ไม่มีส่งฟรีค่ะนะคะ มีบริการเก็บปลายทางค่ะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ ถ้าปลายทางถ้าเป็นต่างจังหวัด 80 บาทขึ้นนะคะ ถ้าเคอรี่ถึงไวค่ะ แต่แพงหน่อยนะคะ แต่มันสะดวกสบายมันปลอดภัยนะคะ การส่งของนะคะ แบบสั่งแบบเนี้ยนะมันสบายใจเราอะนะคะ เราไม่ต้องออกมาข้างนอกเองนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านเราสบายใจได้เลยค่ะนะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับพี่รับหมดทุกคนค่ะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ใจดีค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ พี่ใจดีมากค่ะไม่ต้องยันพี่ดาจากพี่บดานะจ๊ะนะคะดาคนอยากค่ะนะคะ นะคะ ติ๊ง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  ถ้าจะบอกก็คือจะบอกในสิ่งที่แบบที่ดีอะนะคะบ่มีว่าสิมาด่าผู้ใดง่ายๆจ้ะนะเป็นคน นอกจากว่าแบบเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเท่านั้นเนี่ยอาจจะมีปี๊ดบ้างอะไรเงี้ยทุกมือเนี่ยบ่มีจ้าพี่น้องนะคะ ใจดีนะคะเป็นคนใจดี <laughs> นะคะนะคะ ใครอยากขายเราสอนให้ขายเป็นขายดีได้ ขายเก่งได้ค่ะนะคะ มามีชีวิตที่ดีไปพร้อมกันค่ะบอกยังไงซะมารวยมารอดไปพร้อมกันค่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่ดูถูกเงิน5 บาท10 บาทค่ะ มาขายด้วยกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ